สวัสดีครับวันนี้ครับก็มี เกร็ดสาระดีๆนะครับมาฝากกันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ ต้นแคนานะครับ ต้นแคนาที่ มีอยู่ตามท้องไร่ท้องนาครับ แคนาหรือว่าแคป่านะครับ เป็น ต้นไม้ที่ขึ้นตามธรรมชาติ โดยทั่วไป นะครับ ในชนบทมักนำมาปลูกตามหัวไร่ปลายนา นะครับสำหรับแคนานะครับ เพื่อใช้เป็นร่มเงา เนื่องจากเป็นต้นไม้ที่โตเร็วครับแล้วก็ดอกแคยังสามารถนำมารับประทานได้ มีกลิ่นหอมอ่อนๆครับมีรสขมเล็กน้อย นะครับนิยมนำมาลวก กับข้าวนะครับตามบ้าน ไม่ว่าจะเป็น ลาบปลา ป่นนะครับหรือว่าจิ้มน้ำพริกนะครับเหล่านี้นะครับ ต้นแคนาก็จะมีความสูงโดยเฉลี่ยประมาณ 10-20 เมตรนะครับ เป็นไม้ผลัดใบ มีกิ่งก้านเป็นพุ่ม ทรงกลม ออกดอกตามช่อตามซอกใบแล้วก็ปลายยอดนะครับ ออกดอกสีขาวขนาดใหญ่ เมื่อดอกบานนะครับก็จะร่วงลงทันทีนะครับทำให้ต้นไม้เกลื่อนไปด้วยดอกสีขาว ตาม ใต้ต้นแคนา นะครับแคนาจะ ออกดอกในช่วงของ ฤดูร้อนนะครับของทุกปีนะครับก็จะมีต้น แคนาเนี่ยนะครับ มีดอกร่วงหล่นนะครับเต็ม พื้นนาบริเวณที่ ร่มไม้ชายเงาของแคนาไปถึง นะครับ ทีนี้มาดูสรรพคุณของแคนานะครับเป็นต้นไม้ที่มีสรรพคุณเป็นสมุนไพรสามารถนำมาใช้ในประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดีนะครับทั้งต้นและก็ดอกทุกส่วนของ ต้นแคนานะครับรากมีรสหวานเย็นนะครับแก้เสมหะและ ลมบำรุง นะครับ บำรุงโลหิตด้วยนะครับเปลือกต้นนะครับมีรสหวานเย็นแก้ท้องอืดท้องเฟ้อใช้กับสตรีหลังคลอดบุตรนะครับ ส่วนใบก็มีรสเย็นนะครับใช้ตำพอกแผล หรือว่าต้มน้ำบ้วนปากนะครับ อันต่อไปก็คือดอก มีรสหวานเย็นครับ ใช้ขับเสมหะ นะครับดอกใหญ่ครับมีสีขาว ออกตามปลายกลิ่งช่วงที่ดอกบานจะมีกลิ่นหอม แล้วก็จะเริ่มบานเนี่ยก็คือตอนกลางคืนนะครับ แล้วก็จะร่วงลงในตอนรุ่งเช้า พบตามป่าทุ่งไร่นาแล้วก็ป่าเบญจพรรณ จะออกดอกในช่วงของเดือนมีนา เมษาพฤษภาแล้วก็เดือนมิถุนายนครับ กลีบดอกบาน ใช้ ต้มจิ้มน้ำพริก หรือว่าแกงส้ม ประมาณนี้นะครับนี่คือ คุณสมบัติทางกายภาพแล้วก็สรรพคุณของดอกแคนานะครับที่นำมาฝาก คุณผู้ฟังคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับฟังในขณะนี้ ขอบคุณมากครับ